ส้มตำเครื่องไม่ครบก็ทำได้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายจะมาทำส้มตำอนาถา ยายเคยไปกินนะ เขาตำให้ยายไม่มีอะไรเลย แต่อร่อยจนยายจำจนทุกวันนี้นะ แต่ยายรู้ว่าเขาใส่อะไรมั่ง เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเขาทำยังไงถึงได้อร่อย ยายจะทำได้อร่อยเหมือนเขาไหม มาดูกัน วางกันแบบอาหารพื้นบ้านเลยนะทุกคน ก็มีพริกขี้หนูนะ พริกขี้หนู อันนี้ยายล้างแล้วยายใส่กล่องไว้นะ บางครั้งยายก็ล้างใหม่ บางครั้งยายก็ไม่ล้างใหม่ แล้วแต่ความขี้เกียจของยาย ใส่พริกลงไป ใส่กระเทียมไป2 กีบ อุ้ย เอา ไปโดนกล้องเข้า ยายทำเผ็ดมากไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้แก่แล้วกินเผ็ดมากไม่ค่อยได้แล้ว แต่ถามว่าส้มตำต้องเผ็ดไหมส้มตำต้องเผ็ดนะทุกคน ถ้าเผ็ดแล้วมันจะอร่อย ถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อย กินส้มตำไม่เผ็ดก็เหมือนไม่ได้กินส้มตำแหละ นะ แล้วก็ใส่ มะเขือเปรี้ยวลงไป ใส่ลงไป3 ลูก แล้วก็ใส่กุ้ง เขาก็ไม่ได้ใส่กุ้งเยอะขนาดนี้นะน้องทุกคน เขาใส่นิดหน่อย อันนี้ที่มีน้ำเพราะว่ายายไปลวกน้ำร้อนมานะ ยายลวกกุ้ง แล้วก็ใส่น้ำตาล ถ้ายายกินนะยายไม่ใส่หรอกน้ำตาลอ่ะ แต่นี้ยายไม่ได้กินคนเดียวจำเป็นเลยต้องใส่ ใส่นี่ลงไปน้ำ ปลาร้า ทุกคนไม่ต้องกลัวเค็มนะเพราะว่ากุ้งอ่ะ ยายลวกจนจืดอ่ะ แล้วยายก็จะชิม ใส่ชูรสลงไป ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมาก ถ้าใส่หมดห่อเลี่ยนทุกคนเลี่ยน หากแน่ ใส่น้ำปลาลงไป ก็เป็นนะมีน้ำแล้วนะ มีน้ำมีสีสัน แล้วก็ใส่มะนาว เอาจริงยายลืมแล้วนะ ลืมแล้ว ลืมมะนาวแล้ว จะใส่เส้นอยู่แล้ว ชิมนึกขึ้นได้ว่ามันไม่เปรี้ยว บีบลงไป มงเม็ดใส่ลงไปเลย ตอนเขาทำให้ยายกินเขาก็ใส่ทั้งเม็ดเนี่ย สงสัยจะอร่อย อร่อยตรงเม็ดมะนาวนี่แหละ ใส่ลงไป มะนาวนี่น้ำดีนะ ลูกเล็ก ลูกเล็กแต่ จิ๋วแต่แจ๋ว นี่นะ อร่อย อร่อยมาก ยายขอใส่ปลาร้าอีกหน่อย แอนกับโจ๊กดูนะคะ ว่ายายเทืองตำยังไง ส้มตำถึงมีน้ำนะ เห็นบ่นว่าตำยังไงก็ไม่มีน้ำ มาดูช่องยายเทืองสตอรี่นะ แอนกับโจ๊ก อร่อยเวอร์วัง ได้ที่แล้วทุกคน รสชาติได้ที่ยายก็จะใส่เส้นนะ ใส่เส้นลงไป ตำส้มตำพื้นบ้านนะทุกคน พื้นบ้านจริงๆ <laughs> เอ้า อะไรอ่ะ กล้องยายก็โดนไม่ได้เลยนะ โดนแล้วก็จะเป็นแนวตั้งแนวฝางอะไรก็ไม่รู้ อร่อยเวอร์วังทุกคน อร่อยมาก ขอเติมมะนาวอีกซี่หนึ่ง เพราะเมื่อกี้นี่เติมไอ้นี่ลงไปปลาร้า มันก็เลยทำเค็มนิดนึง เราก็เอามะนาวตัด อร่อยเวอร์วังอลังการ แค่นี้เองทุกคนที่เขาทำให้ยายแบบนี้เลย แต่ก็อร่อย แล้วโดยเฉพาะนะวันนั้นกินกันหลายคน โอ้โหตำหลายครกเลย ส้มตำมีเสน่ห์ตอนที่ต้องกินหลายๆคน มันจะอร่อย อร่อยมากทุกคน มะเขือเทศเหลือไว้ทำไมวะ2 ลูก หั่นใส่ให้หมดไปเลย มะละกอมันหมดแล้ว อันนี้มะละกอลูกย่อมๆนะทุกคน <coughs> ลูกเล็ก ใส่ไปเลย แล้วก็คลุกเข้าไป นี่นะทุกคนไม่ยาก ทำกินอ่ะ อยากทำอะไรก็ทำ ทำแล้วกินได้ไม่มีใครว่านะ ถ้าทำแล้วกินไม่ได้มันทิ้งเสียดายไง ทำแล้วกินได้ทำไปเลย จะทำแบบไหนทำไปเลย การทำอาหารไม่มีกฎตายตัวนะทุกคน แล้วแต่เราจะพลิกแพลงทำกินตามแบบของเรา ตามวัตถุดิบในบ้านของเราที่มี มีอะไรก็เก็บเก็บทำไปอย่าไปทิ้งเพื่อนๆ ถ้าทิ้งแล้วเสียดาย ข้าวของมันแพง ทิ้งแล้วก็เหมือนเราเก็บเงินทิ้งนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เน่าไม่เสียก็เก็บมากิน อร่อยมาก ยายขอตัวกินก่อนนะเพื่อนๆ